เรียบร้อยครับขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ก็จะออก พรุ่งนี้นะครับ ประมาณ ตีสี่ตีห้าครับผมนี่ครับสองส่วนอย่างนี้ครับ ไปสองคันนี้ครับ นี่ครับผม สวัสดีครับ โชคภิวัฒน์บ้านน็อคดาวน์นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยวจะเตรียมขึ้นบ้านนะครับ น็อคดาวน์ทรงโมเดิร์นหมาแหงนหลังนี้นะครับผม เตรียมจะไปส่งให้ลูกค้านะครับ ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดอยุธยาครับผม ครับ ก็หลังนี้นะครับจะมี สองห้องนอนนะครับหนึ่งระเบียงแล้วก็ประตูต่อเติมไปห้องน้ำห้องครัวครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพาไปชมครับ ก็ขนาดหลังนี้ก็จะขนาดหน้าบ้านนะครับ อันนี้คือหน้าบ้านนะครับ ทางบันไดขึ้นบ้านนะครับ หน้าบ้านนี้ก็จะขนาดหกเมตรนะครับ หกเมตร ยาวไปข้างหลังนะครับ เจ็ดเมตร เจ็ดเมตรห้าสิบครับผม ยาวไปข้างหลัง นี่ครับ ก็จะแบ่งเป็น สองส่วนครับผม หลังนี้จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ ก็จะใช้รถสองคันครับผม ขนย้ายครับ นี่ครับ อ่ะก็ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นระเบียงครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นระเบียงเป็นส่วนที่หนึ่งก่อนครับผม นี่ครับ ส่วนอย่างนี้ครับผม ขึ้นตัวระเบียงก่อนนะครับผมกำลังตั้งรอกขึ้นตัวระเบียงครับ ก็รอกนี่จะใช้รอกทั้งหมดหกตัวครับ จะเป็นข้างละสามครับผม นี่ครับข้างละสามอย่างนี้ครับ นี่ครับรอกก็จะใช้ข้างละสามนี้ครับ ถึงจะขึ้น ตัวระเบียงได้ครับผม นี่ครับ ก็ แบบรอกของทีมงานนะครับ จะมีอยู่สองแบบนะครับ นี่ครับ แบบแบบยกบ้านน็อกดาวน์นะครับ จะมีแบบสามขานะครับ นี่ครับ แบบสามขาอย่างนี้นะครับผม แบบสามขากับแบบ ขาเดียวครับ ขาเดียวไว้เข้ามุมครับ ไว้เข้ามุมที่เป็นพวกมุม อะไรที่มันติดอะไรก็จะใช้อันนี้เข้าไปครับ นี่ครับ ส่วนรอกตัวนี้นะครับ จะรับจะรับน้ำหนักได้สามตันครับ ตัวละสามตันนะครับ นี่ครับ ตัวละไม่เกินสามตันนะครับ แข็งแรงครับผม ก็ขึ้นสบายครับ เดี๋ยวเราขึ้น ระเบียงเสร็จนะครับแล้วเราก็จะขึ้นตัวบ้านนะครับไปสองคันครับ หลังก็หลังนี้ครับผม ไปส่งให้ลูกค้าเอ่ออำเภอวังน้อยครับผมจังหวัดอยุธยาครับ สวยครับหลังนี้ ก็หลังนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่น นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อสอบถาม ทางเพจ Facebook และช่อง YouTube ได้เลยครับผม นี่ครับเดี๋ยวจะพาไปชมการขึ้นนะครับ การขึ้นบ้านน็อคดาวน์ก่อนนะครับผม นี่ครับ นะครับ ก็จะพันลอก กับเสาบ้านนะครับ เพื่อเกาะกันนะครับจะได้เหมือนมัดกันขึ้นไปครับผม นะครับ นะครับ หลังนี้ก็จะมีเสาหกต้นนะครับเสาหกคูณหกนะครับหกต้นนะครับผม แข็งแรงครับ ขนาดมาตรฐานครับผม เสก็ขนาด สองนิ้วแปดครับ ใหญ่ครับผม นี่ครับ พวกลอดพวกอะไรก็ใหญ่ครับเป็นไม้เต็งหมดเลยนะครับผม ลอดก็จะเป็นไม้ขนาด นิ้วครึ่งหกครับผม นี่ครับไม้เต็งหมดเลยนะครับ ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปช่วยกันตั้งรอบก่อนครับเราจะได้ขึ้นรถก่อนนะครับผมเดี๋ยวครับผมโอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะเตรียมขึ้นบ้านแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอคนครบก่อนครับ
ก็ยังไม่เห็นอีกเลยของในกันเนี่ย
เดี๋ยวรอคนครบครับต้องใช้คนหกคนเหมือนกันครับรอหกรอคนหกคนครับ เดี๋ยวต้องขึ้นพร้อมกันครับ
ไปก็ไปสองเลยพ่อ
ดึงบ้านขึ้นแล้วครับนี่ครับต้อง ต้องขึ้นพร้อมกันให้สัญญาณกันอย่างนี้ครับผมไม่งั้นเสา ไม่งั้นพวกตัวเสาพวกตัวบ้านมันจะบิดนะครับมันจะคลอนครับ แล้วก็อาจเกิดอันตรายได้ครับต้องเลยให้สัญญาณกันอย่างนี้ครับผม นี่ครับ ก็ขึ้นพอดีกับตัวรถแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอารถสอดใต้ล่างครับผม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไปขับรถก่อนครับ นี่ครับเสียบรถเข้าไปแล้วครับ ก็นี่ครับจะขนาด จะขนาดความยาวนะครับพอๆกับรถเลยครับผมเจ็ดเมตรห้าสิบครับ รถคันนี้ก็ยาว เจ็ดเมตรห้าสิบเหมือนกันครับผม นี่ครับ สอดเข้าไปพอดีรถอย่างนี้เลยครับ แล้วเดี๋ยวก็เตรียมเอาลงนะครับผม นี่ครับพวกลอดอะไรก็เสมอกันครับลงพื้นรถได้เลยครับผม นี่ครับ ชิ้นส่วน ที่หนึ่งนะครับระเบียงครับ เตรียมขึ้นรถก็จะประมาณนี้ครับผม ขึ้นระเบียงเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ขยับรถออกไปก่อนครับผม
ว่ามันหงายอยู่ใช่ไหม
จะได้ขึ้นตัวบ้านครับ ครับ สวยงามครับหลังนี้ครับผม ก็ท่านใด สนใจมา สอบถามในเพจได้นะครับหรือมาชมได้นะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอนครหลวงนะครับ
มันมาแฟนแฟน
จังหวัดอยุธยาครับผม นี่ครับอยู่เส้นหลักเลยนะครับผมทางไป
แปดนิ้วยังว่าเลย
วัดตะโกครับ
มาเป็น
วัดตะโกหลวงพ่อรวยครับผม
คือว่าเป็นจุดๆเหรอ ให้มันเป็นเนาะ มันเป็น โก้ก็บอกเป็นจริงแต่ก่อนมัน
นี่ครับ <coughs> ก็ ความสูงนะครับรวม รวมบ้านรวมรถก็ไม่เกินสี่เมตรห้าสิบครับผม ก็ประมาณสี่เมตรสิบ สี่เมตรยี่สิบครับผมประมาณนี้ครับก็ก็แต่ละหลังครับจะประมาณนี้ครับ ที่ขนขนมาครับสายไฟก็ไม่ค่อยติดครับผม เดี๋ยวมีที่ เดี๋ยวจะมีที่ดันสายไฟครับนะครับบันไดไม้ไผ่ใช้ดันสายไฟครับ ไปไหนก็ไปได้ครับ ไปครับเดี๋ยวไปลงก่อนครับ เรียบร้อยครับตอนนี้ก็ขึ้นระเบียง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใส่รถคันที่หนึ่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะขึ้นตัวบ้านนะครับ นี่ครับตัวบ้านก็ใช้ล้อหกตัวเหมือนกันครับผม เพราะเสาก็หกต้นนะครับเสาหกคูณหกนะครับหกต้น นี่โครงสร้างข้างล่างตัวบ้าน แข็งแรงนะครับ นี่ครับเสาหกคูณหกอะสีสองนิ้วสองนิ้วแปดครับ สองนิ้วคูณแปดครับ นี่ครับลอดก็จะเป็น ไม้นิ้วครึ่งหกครับเป็นไม้เต็งหมดเลยนะครับพวกโครงสร้างข้างล่างครับ แข็งแรงครับแข็งแรงทนทานครับ เดี๋ยวเรามาขึ้นตัวบ้านกันต่อครับผม ครับตอนนี้ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับสองส่วนนะครับตัวระเบียงกับตัวบ้านนะครับขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเก็บของครับ เก็บของเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือครับขึ้นรถนะครับ แล้วก็มัดเชือกครับผม ก็เป็นอันเท่านี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะออกไปส่ง ช่วงประมาณตีสี่ตีห้านะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาไปชมการทำงานนะครับ ลงที่บ้านของลูกค้านะครับในคลิปต่อไปนะครับผม การส่งบ้านน็อคดาวน์นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมกันครับผม ก็หลังนี้ถ้าไป ติดตั้งไว้ที่บ้านลูกค้านะครับก็จะสวยงามมากเลยครับ เดี๋ยวจะไปเคลือบ ไปเคลือบไปเก็บงานไปอะไรที่บ้านลูกค้าอีกก็อีกเยอะเลยครับผม นี่ครับสวยครับ เดี๋ยวพวกห้องพวกอะไรเดี๋ยว พาไปชมในคลิปต่อไปนะครับ ไปถึงบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวเก็บงานแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมครับ อันนี้จะมีพวกฝุ่นพวกอะไรหน่อยครับเพราะว่า ยังไม่ได้เก็บดีครับผมจะไปกวาดถูแล้วก็ ขัดเคลือบใหม่อีกครับผมพื้นพวกพื้นพวก ฝ้าพวกอะไรนะครับ เดี๋ยวรีวิวให้ชมในคลิปต่อไปครับ ก็นี่เราก็ นี่ครับเก็บของนะครับ ขึ้นของไว้ตรงระเบียงครับ หลังที่มีระเบียงครับ นี่ครับก็สองคันนะครับไปสองคันนะครับ ครับ สวยงามครับหลังนี้ ใหญ่ครับ ครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ฝากติดตามนะครับ จะพาไปลงบ้านนะครับลงบ้านหลังนี้ครับผมคลิปต่อไปครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจ บ้านน็อคดาวน์นะครับติดต่อสอบถามมาทางเพจ Facebook หรือช่อง YouTube ของทางร้านได้เลยนะครับ ก็พวกศาลาก็มีนี่ครับศาลานั่งเล่นก็มีครับผม เมื่อสนใจหลังไหนก็ทักมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ชมครับผมโอเคครับแล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับผม โอเคครับสวัสดีครับ